สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็เอาซีรีส์ ห้า มาให้ชมกันแต่ต้องบอกเลยว่า ขึ้นชื่อว่าเต็นท์คุณหญิงแล้วนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ ห้า ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา เพราะว่าคันนี้จะเป็นตัว ห้าสามศูนย์ i M Sport นั่นเองอ่ารหัสนี้เนี่ยคุณหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินกัน เพราะว่า ห้าสามศูนย์ ไอ เนี่ยจะเป็นรุ่นรหัสที่เป็น ซี บี ยู หรือเป็นรถนำเข้าเท่านั้นเองนะครับผมณปัจจุบันที่เป็น ซี เค ดี หรือประกอบในแล้วเนี่ยจะไม่มี ห้าสามศูนย์ ไอ ในตลาดวางขายนั่นเอง มันก็เลยทำให้รถคันนี้ค่อนข้าง rare แล้วก็หลาย ๆ คนถามว่าเอ้ยมันเป็นนำเข้าเนี่ยมันเป็นรถ grey หรือเปล่า ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถศูนย์ที่ออกจากเยอรมันออโต้ก็คือ Official bmw Thailand เลยทีเดียว ก็จะได้ตัว บี เอส ไอ Warranty เต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าศูนย์ไหนก็ได้ในประเทศไทยเลย ตัวนี้จะเป็น ห้าสามศูนย์ i M Sport ซึ่งคำว่า M Sport เนี่ยแน่นอนก็จะได้เป็นชุดแต่งรอบคันที่เป็นชุดแต่ง M Sport นะครับ ชุดแต่ง M Sport ของเขาเนี่ยข้างหน้าก็จะเน้นความดุดันมากกว่าตัว Luxury Line ซึ่งความดุดันตรงนั้นก็คือหนึ่งเลยก็คือตัวกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าเนี่ยเขาจะทำให้ลุคออกมา aggressive มากกว่านะครับถ้าเกิดเป็นตัว Luxury Line ตัว ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยที่คุณเห็นกันเนี่ยมันจะออกแนวโครเมียมเยอะ แต่อันเนี้ยจะออกแนวแบบดิบๆดุๆเลย แล้วก็ตัว grille ข้างหน้านะครับผมก็จะเป็น grille ดำและ grille ข้างหน้าจะมีความพิเศษอีกด้วย เพราะว่า grille ตัว ห้าสามศูนย์ ไอ อันเนี้ยสามารถปิดเปิดที่ดักลมได้อ่าที่คุณเห็นที่มันเป็นช่องช่องช่องอย่างนี้นะครับผมถ้าจังหวะหนึ่งที่รถเนี่ยมันไม่ต้องใช้ ลมมาช่วยในการระบายความร้อนแล้วเนี่ยเขาจะปิดรูดักลมตรงนี้ไว้เลยนะครับก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ bmw ให้มาในตัว ห้าสามศูนย์ ไอ ส่วนไฟนะครับก็จะเป็นไฟตัวเต็มแล้วเหมือนกันก็คือไฟตัว bmw Adaptive แอล อี ดี Light นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวโหมดก็คือ High Beam Assist High Beam Assist ก็คือการเปิดไฟสูงนะครับผมเป็นแบบออโต้เลยก็คือถ้าเกิดเราขับรถไปที่กลางคืนอย่างเงี้ยแทนที่เราจะมานั่งดูว่าเอ้ยเราควรเปิดไฟสูงตอนนี้ไหมหรืออะไรไหมตัวนี้เขาจะจัดการได้เองเลยตามสภาวะแวดล้อมตอนนั้นนะครับที่เราขับอยู่นั่นเองต่อเนื่องมาที่ข้างๆของรถนะครับมาเริ่มต้นที่ตัวล้อแม็กดีกว่า เพราะว่าล้อแม็กคันนี้ก็จะได้ล้อแม็กเป็นแบบ M Sport มาให้ด้วยก็จะเป็นแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับแล้วก็เป็นแม็กลาย M Sport นั่นเอง ซึ่งจะเป็นแบบ สิบ ก้านคู่เนี่ยนับก้านได้เลยเป็น สิบ ก้านคู่ และมีโลโก้ M ให้เห็นเด่นชัดเลยว่าเอ้ยคันนี้เป็นชุดแต่ง M Sport นะครับแล้วมาข้างๆนี้อีกแล้วก็จะมีตัวนี้เลยอ่ะหลายๆคนมองว่าเฮ้ยไอเนี้ยมันเป็นแค่ดีไซน์หรือเปล่าต้องบอกกันเลยว่าไม่ได้เป็นแค่ดีไซน์ที่ทำให้รถเนี่ยดูมิติดูสวยมากขึ้นนะครับอันนี้ยังจะเป็นรูรับลมอีกรับลมจากล้อนั่นเองเพราะเวลาเราขับเคลื่อนตัวรถเนี่ยมันก็จะมีลมที่คอยออกมาแทนที่มันจะปะทะกับตัวบังโคลนล้อนะครับผมแล้วจะทำให้มันต้านลมนะก็จะมี Air Flow ตรงนี้ออกมาทำให้ลมเนี่ยออกปุ๊บไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตัวรถเองนะครับผมมันก็จะไม่ต้านลมนั่นเอง แล้วก็จะเห็นแบชตรงนี้ก็คือเป็นโลโก้ M Sport นั่นเองทำให้รู้เลยว่าคันนี้ M Sport แน่นอน แล้วก็สังเกตดีๆว่าตัวขอบกระจกนะครับจะเป็นสีดำหมดเลยทำให้รถยิ่งรถคันนี้เป็นสีดำด้วยนะมันยิ่งดุดันเข้ามามากขึ้นนั่นเองไฟของเขาก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมเป็น แอล อี ดี เต็มเลยพร้อมกับไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยส่วนตัวดีไซน์ข้างหลังก็จะเป็นแบบ M Sport มาเหมือนกันนะครับตัวรถเองเนี่ยถ้าเทียบกับโฉมก่อนหน้านี้ก็คือเจ้า เอฟ สิบ นะครับจะทำให้รู้เลยว่ารถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นเพราะว่าเขาปรับแต่งให้ตัวรถเองเนี่ยดูเตี้ยลงนั่นเองและดูสปอร์ตไม่พอคันนี้ลูกค้านะครับได้เปลี่ยนท่อมาด้วยก็คือเปลี่ยนตัวปลายท่อมาจาก Pro Drive เลยถ้าเกิดคนรู้จักกันดีก็คือร้าน Pro Drive เนี่ยก็จะเป็นร้านแต่งรถ อันดับ top top ของบ้านเราเลยก็เปลี่ยนของ remus มาให้ทำให้ตัวเสียงท่อเนี่ยนุ่มลึกมากขึ้นนั่นเองเพราะมากๆนะครับและเจ้า BMW ห้าสามศูนย์ ไอ คันนี้ นี่ให้เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้ในตัว ห้าสองศูนย์ ดี ตัวธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้คันนี้ก็จะให้มาแบบเต็มๆเลยและขนาดท้ายรถของเราถือว่าใหญ่มากๆนะครับผมเพราะว่าไซส์ท้ายรถของเราเนี่ยผมบอกเลยว่าสามารถใส่ตัวกระเป๋าเดินทางเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยได้สอง สองถึงสามใบเลยสองใบแนวนอนแล้วก็วางทับได้อีกช่องหนึ่งเลยก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ลึกมากเพราะว่าตัวมือผมเองเนี่ยไม่สามารถเอื้อมไปถึงเบาะเอ้ยเอื้อมไปถึงสุดของตัวฝาท้ายเลยก็ถือว่าใหญ่มากๆอ่ะนี่กดปุ่มเดียวปุ๊บตัวฝาท้ายก็ปิดลงมาเลยตรงนี้คนอาจจะสังเกตแล้วว่าเฮ้ยแท็กทำไมรอยรถค่อนข้างเยอะเลยคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวันเมื่อวานนี้วันสองวันนี้เองนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยผมยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยก็จะมีริ้วรอยเนี่ยตามการใช้งานปกติเลยพวกสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ก่อนออกนะครับผมก่อนนำคือถ้าเกิดมีคนมาซื้อรถแล้วแล้วให้ผมทำเนี่ยไม่ใช่ว่าตรงนี้ผมไม่เก็บนะผมเก็บให้รอบคันเลยนะครับผมอ่ะเครื่องยนต์ของเจ้า BMW ห้าสามศูนย์ ไอ คันนี้จะได้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบ สี่ สูบนะครับให้กำลังแรงม้ามาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ กว่าแรงม้าเลยก็ถือว่าเป็นรถที่แรงม้าเยอะหนึ่งคันเลยทีเดียวเกียร์นะครับก็จะให้เกียร์เป็นแบบแปด speed นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบแปด speed นั่นเองอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยรถคันนี้เนี่ยมันเร็วแค่ไหน สองร้อยห้าสิบ กว่าม้าเนี่ยนะครับทำศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียงแค่หกวิกว่าๆนั่นเองอ่ะคุณนับไปหกวิเนี่ยคุณถึงร้อยแล้วคันนี้นะครับผมตามรีวิวที่ผมไปอ่านมาก็สามารถขับไปต่างจังหวัดก็คือใช้ใช้ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับตลอดทางเนี่ยขับนอกเมืองเนี่ยอยู่ได้ถึง สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยแสดงว่าถ้าเกิดขับอยู่ในเมืองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด โลลิตรนะครับเครื่อง สองร้อยห้าสิบ กว่าม้าทำอัตราการสิ้นเปลืองได้เนี่ย สิบ สิบเอ็ด โลลิตรในเมืองแล้วก็ สิบ สิบสาม สิบสี่ กิโลลิตรนอกเมืองเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับและเครื่อง ห้าสามศูนย์ ไอ เนี่ยผมลองไปขับมาแล้วเนี่ยขับสนุกมากๆมาเดี๋ยวเรามาชมภายในของเจ้าซีรีส์ห้าแต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปนั่งเนี่ยอยากให้เห็นว่าซีรีส์ห้าคันนี้นะครับก็จะได้เบาะที่เป็นเบาะสีชา ชาไทยเนี่ยแหละออกแนวน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วก็รูปลายเบาะเนี่ยเขาเน้นออกมาค่อนข้างทำออกมาค่อนข้างมีมีอะไรมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเรามองโฉมก่อนๆหน้านี้เบาะมันก็จะเป็นแบบเบาะเรียบๆธรรมดาธรรมดา แต่การเล่นด้ายเล่นเล่นเล่นตัวลายของเบาะสมัยนี้เนี่ยมันทำให้รถดูเท่มากขึ้นสวยมากขึ้นนั่นเอง แล้วตัวเบาะเองนะครับผมค่อนข้างคุณภาพเนี่ยดีมากๆ ตัวหนังเองตรงนี้เนี่ยค่อนข้างหนาเลย ก็ยิ่งหนังหนาเนี่ยง่ายๆเลยคือมันจะไม่ขาดง่ายมันจะไม่ยุ่ยง่ายนะครับ เข้ามาข้างในแล้วอยากจะพูดถึงเรื่องคุณภาพอีกหน่อยคุณภาพของเบาะเนี่ยดีแล้ว อย่างอื่นอย่างเช่นคุณภาพพวกคอนโซลคอนโซลกลางนะครับผมหรือแดชบอร์ดข้างหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาหุ้มหนังมาหมดเลย ซึ่งหนังของเขาเนี่ยเดินด้ายมาค่อนข้างปราณีตเรียบร้อยมากนะครับ และสมัยก่อนเนี่ยตรงคอนโซลกลางเนี่ยเราจะเห็นตรงแถบๆเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกหมด อะไรที่ไม่อยู่ข้างบนเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเป็นพลาสติก ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นหุ้มหนังอ่าหุ้มหนังหมดเลย แล้วก็ข้างๆประตูเนี่ยข้างล่างเนี่ยครับข้างล่างตรงนี้เนี่ย ปกติแล้วจะเป็นพลาสติก อันนี้ก็หุ้มหนังมาหมดเลย ก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีส่วนไหนเป็นพลาสติกเหลือเลยนะครับ ถือว่า high-end จริงๆสำหรับซีรีส์ ห้า ห้าสามศูนย์ ไอ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า iDrive ในตัว bmw ห้าสามศูนย์ ไอ เนี่ยเล่นอะไรได้บ้างนะครับ จอของเรานะครับ อ่ะ จอของเราก็เมนูแรกของเราก็คือ Media Radio ตามชื่อเลยนะครับผมก็เกี่ยวกับเรื่องฟังเพลงนะครับ จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Music Collection ก็คือการดึง ตัวเพลงที่เอามาจาก ยู เอส บี เนี่ยใส่เข้ามาในรถได้เลย มี ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ Bluetooth ให้ ส่วน Android นะครับผมสามารถทำ Screen Mirroring ได้ด้วย ก็คือการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก็สามารถดึงทุกอย่างที่อยู่ในมือถือเราเนี่ยขึ้นหน้าจอคันนี้ได้เลยอ่ะเป็นเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับสาวก Android เนี่ยใช้งานได้เลย ต่อมา ก็จะเป็น Communication อันนี้ไม่มีอะไร มันก็จะบอกแค่ว่าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อะไรอยู่อะไรยังไงนะครับผม ตรงนี้ต่อมา My Vehicle อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าของรถนะครับ การตั้งค่าของรถคันนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างมาก อย่างเช่น Vehicle Setting ก่อน Setting ของรถคันนี้นะครับ ก็จะสามารถเซตได้ทั้งไฟเกี่ยวกับไฟด้วยเกี่ยวกับทั้งประตูนะครับ การล็อกการอะไรพวกนี้เซตได้หมดเลย แต่ในหมวดนี้นะครับมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือเอาไว้เช็คสถานะของรถก็คือเจ้า Vehicle Status นั่นเอง Vehicle Status ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์ทุกอย่างของรถคันนี้ หมายถึงว่ารถคันนี้เนี่ยต้องเข้า service อีกทีนึงเมื่อไหร่ รถคันนี้มีปัญหาไหมจะอยู่ในตัว Vehicle Status หมดเลยนะครับ เข้ามาใน Vehicle Status นะครับ ใน Status ของเขาเนี่ยก็จะมีนี่เลยคำว่า Service Requirement กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย Service Requirement เนี่ยก็จะเห็นว่า เอ้ย รถตอนนี้เนี่ยเราต้องเข้า Service อะไรไหมนะครับนี่อย่างเช่น Engine Oil เนี่ยขับอีก สามพัน โลนะถึงเข้าเปลี่ยนอีกทีนึง Vehicle Check น้ำมันเบรกก็จะบอกตรงนี้หมดเลย และเราสามารถดู Service History ย้อนหลังได้ด้วย ก็คือรถคันนี้เนี่ยเคยเข้าไปทำอะไรมาช่วงวันไหนกิโลที่เท่าไหร่นะครับ และรถที่เป็นรถศูนย์เนี่ยที่มี บี เอส ไอ อ่ะส่วนมากคนเข้าตามระยะทางอยู่แล้ว เพราะว่ามันฟรีหมดทุกอย่าง อย่างเช่นคันนี้เนี่ยเข้าครั้งแรกก็คือปี สองพันสิบเจ็ด เดือน เก้า นะครับ วิ่ง เจ็ดพันเก้าร้อย โล เข้า service ครั้งแรก ต่อมาก็เป็น หมื่นห้าพัน โล สองหมื่นสามพัน สามหมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน ก็คือรถคันนี้เนี่ย service ตลอดเวลาและไม่เคยขาดนะครับผมไม่เคยขาดเลยทำให้ผมมองว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าคนที่มาซื้อผมต่อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะรถคันนี้เข้า service ตลอดนั่นเอง ต่อมาก็จะมี connected drive นะครับ มี navigation ต่อมาสุดท้ายก็คือ notification เอาไว้ดูว่าเอ้ย รถเตือนอะไรมาบ้างเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามาก็บอกเลยว่าเอ้ยคุณไม่ได้รับสายเบอร์นี้เบอร์นี้นะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เบอร์ด้วยนะ <laughs> โอเค แล้วก็น้ำมันเหลือน้อยประมาณนี้ก็มาดูใน notification ได้เลย ไหลลงมานะครับ ตัวคอนโซลกลางที่เราเห็นใน bmw ในหลาย ๆ รุ่นนะครับผมตรงนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม ข้างบนก็จะเป็นที่ใส่ ซี ดี นะครับ หรือว่ากดปุ่ม shortcut ทั้งหลายแหล่เพิ่มลดเสียง ข้างล่างก็จะเป็นแอร์ซึ่งแอร์คันนี้เนี่ยจะเป็นแอร์แบบ Dual Climate Control สามารถแยกอองศาอิสระได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ใครอยากเย็นอยากร้อนไม่ต้องเถียงกัน มันแยกให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ตัวข้างขวามาเนี่ยจะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทรถ เพราะว่า bmw คันนี้ก็จะให้เป็นแบบ Push Start Engine มาแล้วนะครับผม และก็มีตัว Auto Start Stop สามารถเปิดฟังก์ชัน เปิดปิดฟังก์ชันตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวรถคันนี้ก็จะมีฟีเจอร์ Gesture Control ด้วย ก็คือการหมุนนี่หมุนนิ้วนะครับผมเพื่อลดเสียงเพิ่มเสียงเพลงได้ สมมุติผมฟังเพลงอ่ะวิทยุเข้า เอฟเอ็ม
ฟังมีข้อสงสัยในข้อกฎหมายสามารถ
นะครับ นี่ แทนที่เราจะหมุนเปิดปิดเอื้อมเอื้อมไม่ถึงมือเอื้อมไม่ถึงเรานี่ได้เลยแหมหมุนขึ้นลงได้เลยนะครับผมนี่
ที่หมายเลขศูนย์สองสี่
แค่นี้เลยก็เป็นกิมมิคเล็กๆของทาง bmw ที่เขาให้มาโอเคมาถึงข้างล่างกันต่อตรงนี้นะครับผมค่อนข้างดู clean เลย เพราะว่าตัวตรงนี้ที่จริงมันเป็นเก๊ะนะครับเนี่ยปิดมาปุ๊บเนี่ยมันดูเหมือนเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลยที่จริงไม่ใช่มันเป็นเก๊ะเราเปิดขึ้นมาได้เลย แล้วเก๊ะตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว wireless charging มาให้ด้วยอ่า wireless charging ของคันนี้ก็วางเข้าไปเลยปึ๊บนี่ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีฟีเจอร์มาให้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นที่วางแก้วอะไรเล็กๆน้อยๆเฉยๆอ่ะมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวปุ่ม iDrive นะครับผมเอาไว้หมุนเล่นตัวหน้าจอที่ผมเล่นเมื่อกี้ แต่รถคันนี้เนี่ยเป็นแบบ Touch Screen ด้วย ไม่ใช่แค่เล่นจากไอตัวปุ่ม iDrive นี้แล้ว ตัวเกียร์เองก็จะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ เกียร์ก็ยังจะเป็นคอนเซ็ปต์เดิมเป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนเดิม การใช้งานก็เหมือน บี เอ็ม ปกติทั่วไปเลยกดข้างๆ เพื่อปลดล็อกเกียร์แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ เวลาเข้า P ก็กดปุ่มข้างบน แล้วก็มันจะมีปุ่มสปอร์ตโหมดสปอร์ตของเกียร์อีกก็คือเข้า D ปุ๊บตบไปซ้ายเลยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกียร์เองได้โดยใช้ตัวนี้เพิ่มลด ตัวเกียร์ได้หรือว่าที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ กด P มาไว้ ลงมาข้างล่างอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวเบรกมือนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งการเข้าเบรกมือเนี่ยง่ายๆเลยแค่ดึงขึ้น ดึงขึ้นก็เข้าเบรกมือแล้วกดลงก็เป็นการปลด แล้วก็จะมีตัวออโต้โฮมาให้ด้วย เพื่อเวลาเราไปติดไฟแดงเนี่ยแทนที่เราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ N ไม่ให้รถไหลนะครับเราแค่ไปเหยียบเบรกปุ๊บกดออโต้โฮปั๊บเนี่ยรถมันก็จะไม่ไหลแล้ว แล้วเราก็จะไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ นั่นเอง ข้างขวามานะครับผมเริ่มจากปุ่มบนสุดปุ่มแรกเลยก็คือปุ่มตัว traction control สามารถเปิดปิดได้นะครับผมในการกดนั่นเองนี่กดปุ๊บเนี่ยทั้งคอนโซลกลาง หน้าจอคอนโซลกลาง แล้วก็ตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเอ้ยตอนนี้คุณปิด traction อยู่นะ อ่ะสามารถเปิดปิดได้ ต่อมาก็จะเป็นโหมดนะครับ โหมดการขับขี่ของรถคันนี้จะมีทั้งหมด สาม โหมด มี Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัว Park Sensor นะครับ ผมสามารถเปิดปิดจากตัวปุ่มนี้ได้เลย อ่ะแล้วก็ตัวกล้อง เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาถึงหน้าจอของเรานะครับ คันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบ Full Digital อ่าที่เราเห็นเห็นเข็มเข็มเนี่ยเป็นเข็มเข็มเนี่ยไม่ใช่เข็มนะครับ เป็นดิจิตอลเป็นจอนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่โหมด Comfort โหมด Comfort ก็นี่ทั่วไปเราตามที่เราเห็นใน บี เอ็ม เข้าโหมด Eco Pro ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปเลย แล้วก็มาถึงโหมด Sport นะครับ อันนี้เท่ดุดันมากนะครับ เพราะโหมดสปอร์ตของเขาเนี่ยทุกอย่างเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นแดงหมด ฝั่งซ้ายมือจะเป็นหลักอ่าจะเป็นความเร็วของเรา แต่ความเร็วสังเกตดีๆ คือเลขมันจะไม่ยิบย่อย มันจะมาอย่างนี้เลย ห้าสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยหกสิบ เพราะตัวนี้ top speed สองร้อยหกสิบ เนี่ยสามารถทำได้นะครับผม และตรงกลางของตัวความเร็วของรถนะครับผมก็จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลให้ดูด้วยเผื่อไอตัวก้านก้านที่เป็นเข็มเนี่ยมันมาแบบ ห้าสิบ ร้อย เราไม่รู้ว่าเราเท่าไหร่ ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวหลักกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เห็นแบบดิจิตอลเลย แล้วเวลาเราเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ยจะมีโลโก้ M มาให้ด้วย อ่าเนี่ยก็จะทำให้รถดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง ส่วนข้างขวามือก็จะเป็นรอบเครื่องนะครับผมและเกียร์ที่เราอยู่ ตอนนี้เป็น P ถ้าเกิดเราเข้า D เนี่ยมันก็เนี่ยครับเปลี่ยนตามเราเลย และเวลาเราเข้า ตัว M หรือว่าเข้าใช้เกียร์เองนะครับผมมันก็จะขึ้นว่าเอ้ยตอนนี้เราอยู่ เอส หนึ่ง ก็คือเกียร์ที่ หนึ่ง ถ้าเราขยับไปเรื่อยๆเนี่ยตามเลขเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยมีทั้งหมด แปด เกียร์ก็เล่นได้ทั้งหมด แปด เกียร์เลย มาข้างหลังเรานี่ผมนั่งก่อน อ่ะนั่งปุ๊บเนี่ย คือผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ อย่างแรกที่ผมประทับใจคือ ความกว้างของเขาไม่ว่าจะเป็นเข่าที่ผมเหลือเยอะแยะเลยนะครับไอตัวเบาะข้างหน้าเนี่ยผมปรับให้กับเท่ากับที่ผมนั่งขับปกติเลยนะ ข้างหลังนี่เหลือเยอะแยะเลย เข่าเหลือเท้าเหลือหัวนี่ เป็นคืบ เหลือนั่งแบบสบายๆเลยก็คือการนั่งถ้าเกิดคันนี้ไปทั้งหมด สี่ คนนะ ข้างหลังนี่นั่งเหมือนรถเหมือนคนขับกับคนนั่งหน้าเลยสบายมากๆนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีนี่เลยตัวแอร์มาให้ก็ไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกับคนข้างหน้านะครับ สามารถปรับแอร์หลังมาได้เลยโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ interior รถซีรีส์ห้าคันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปถอยจอดแบบ Park Assist ก็คือถอยจอดอัตโนมัติให้นะครับ การถอยจอดอัตโนมัติใน บี เอ็ม Series ห้า คันนี้ ก็กดไปที่กล้องนะครับ ให้หน้าจอกล้องขึ้นมาก่อน แล้วเลือกไปที่ตัว P นะครับ ให้ตัว P มันขึ้นอยู่บนหัวรถอย่างนี้ อ่ะนี่ขึ้นละ ตอนนี้แหละมันจะหาที่จอดแล้ว เดี๋ยวผมวนมาอีกที่หนึ่งเพราะมีที่จอดในเต็นท์อยู่พอดี แต่ผมเพิ่งเจอว่าเฮ้ยปกติแล้วเนี่ย การจอดรถแบบแบบใช้ใช้ Parktronic หรือว่าใช้ Park Assist เนี่ย ผมนึกว่ามันจะจอดได้แค่ริมฟุตบาทกับเข้าซอง แต่คันนี้เนี่ยมันจอดเฉียงให้ผมได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันการใช้งานนะครับ นี่เปิดโหมดไว้ก่อน เปิดโหมดกล้องไว้ก่อน ถ้ามันจะเจอที่จอดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้ง เดี๋ยวเรามาดูกันการจอดแบบอัตโนมัติเป็นยังไง เจอที่จอดนะ อ้าวอ่ะเจอที่จอดแล้ว ถ้าเจอปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นตัว P มา แล้วมันจะบอกเลยว่า เฮ้ย ให้กดตัวปุ่ม P เนี่ยค้างไว้นะครับ คือปุ่ม P ที่อยู่ตรงใกล้ๆเกียร์เนี่ยแหละ กดค้างไว้เลยนี่ แค่นี้มันก็จะบอกว่า เฮ้ย ปล่อยเบรกได้แล้วนะ ผมก็ปล่อยเลย ตอนนี้มือผมไม่ได้ เอ้ย มือผมไม่ได้จับพวงมาลัย เท้าผมไม่ได้เหยียบเบรก ผมกดแค่ปุ่มเนี่ย กดมันยาวๆเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันถอยจอดให้เลย การถอยจอดนะตอนนี้นะ คือการถอยจอดแบบเฉียงให้ด้วยนะครับ อ่ะ ปล่อยมันจอดไป ช่วงแรกๆผมก็เก่งอะ ใช้ไปใช้มา เนี่ยเนี่ยมันจะชิดมากเลยเนี่ย ใช้ไปใช้มาผมไม่เก่งละ ปึ๊บ แล้วจอดแบบ เนียนมาก คือแบบพอดีมาก ผมจอดเองยังยังไม่ไม่เป๊ะเท่านี้ อ่ะ เข้าไปแล้ว เอ๊ นี่นี่นี่แอบเสียวนะเนี่ย แอบเสียวอยู่เพราะมันชิดมาก เรียบร้อยละ เสร็จแล้ว อันนี้มันก็จอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เอากล้องลองไปดูเลยไหมว่า เฮ้ย มันจอดแล้วมันแบบ ชิดมากน้อยแค่ไหนแล้วนี่เมื่อกี้ที่มันจอดให้เลยนะครับ นี่อยากให้เห็นว่านี่เทียบกับรถข้างๆแล้วเนี่ยมันจอดเฉียงแบบองศาพอดีรถข้างๆเลยแล้ว เวลาเปิดประตูเนี่ย เขาเว้นระยะมาแบบอ้าวล็อก <laughs> แล้วเวลาเขาจอดเนี่ย เขาเว้นระยะเพื่อเปิดประตูให้ด้วยนี่ เปิดประตูมาเนี่ยเหลือเยอะแยะเลย นี่คือจอดได้ค่อนข้างเซียน ผมบอกเลยเซียนมากๆ แล้วใช้งานง่ายมากกดแค่ปุ่มเดียว ที่เหลือมันจัดการทำให้เองเลย อันนี้ผมชอบมากแต่ช่วงแรกๆอาจจะแอบเสียวนิดนึงเพราะว่าเขาค่อนข้างไปชิดหน้าสุด ไม่ก็ชิดท้ายสุดเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ในการจอดอัตโนมัติของ บี เอ็ม Series ห้า คันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่า ต่อไป โอเค เสียงท่อประมาณนี้นะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าท่ออันนี้เนี่ยมันไม่ได้เดินมาตั้งแต่downpipe ลงมาเลย คือจะเป็นแค่เปลี่ยนแค่ตัว header มา เสียงนี่ถ้าถ้าในรถอะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันขับแล้วฟังแล้วนุ่มนวลหู เจ๋งขึ้นมากเยอะเลย แล้วก็ขับแล้วมันรู้สึกแบบเออเราไม่ได้ขับรถซีดานขนาดใหญ่นะ ยังมีความเป็นสปอร์ตอยู่ ข้างนอกเนี่ยเสียงก็ได้พอประมาณเลย แล้วก็รถคันนี้มันเป็นเบนซินมันถึงเรียกรีดเสียงได้ค่อนข้างเพราะนะครับถ้าเกิดเป็นดีเซลเนี่ยใส่ท่อไงก็เงียบ แต่สำหรับเบนซินเนี่ยใส่ท่อมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหดุดันเลย แล้วก็สำหรับเสียงไอตัว Remus คันนี้ผมชอบมากเสียงเพราะมากเฮ้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ห้าคันนี้ เป็นเป็นลูกรักอีกคันหนึ่งของผมไปแล้วนะเนี่ยเพราะว่าคือตั้งแต่ลองขับมาใช้ฟีเจอร์มันมาเนี่ยหลงรักกับตัวซีรีส์ ห้า ห้าสามศูนย์ ไอ คันนี้เลย เพราะว่าเครื่องทั้งแรงประหยัดด้วยฟีเจอร์เยอะด้วยนะครับ มาถึงราคากันแล้ว ราคาของเจ้าซีรีส์ ห้า ห้าสามศูนย์ ไอ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนออกป้ายแดงมาเนี่ยเขา ราคาป้ายแดงอ่ะเขาจะอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็สี่ล้านสี่นะครับ แต่สำหรับคันนี้แล้วรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งมา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าโล บี เอส ไอ เหลือปี ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนประมาณเดือน หก เดือน เจ็ด เนี่ยแหละครับผม ราคาที่ผมตั้งขายอยู่คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่แค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น จากเคย สี่ล้านสี่ เหลือ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ก็คือลดไปแล้ว สอง ล้าน คุณได้ซีรีส์ ห้า ที่เป็นเครื่องตัวใหญ่และไม่ใช่ไฮบริดด้วยสำหรับคนที่กลัวไฮบริดนะ ได้ซีรีส์ ห้า ที่เป็นเครื่องใหญ่ หนึ่ง สอง ก็คือได้ฟีเจอร์ที่เป็นแบบรถ ซี บี ยู หรือรถนำเข้าที่ให้อัดแน่นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ผมว้าวมาก เรื่องหลังคาแก้วที่ให้มาเต็ม เรื่องเครื่องเสียง Harman Kardon ที่ให้มา คือออปชันพวกนี้เนี่ยผมมองว่าในหลัก สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทอะคุ้มมากสำหรับซีรีส์ ห้า คันนี้ โอเค ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ หรือว่าอยากจะซื้อรถคันนี้แล้ว ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ โทรมาเข้าเบอร์ผมได้เลย หรือว่าจะทัก ไลน์ แอดมาได้เลย คุยกันได้เลย เพราะว่าอ่าต้องบอกอีกหนึ่งเรื่องเลยว่า รถคันนี้เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์คอนจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอ่าผมพูดอย่างนี้เลยคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มคุณออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทก็ได้นะครับไปผ่อนได้เลยและดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นอยู่เพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับใครที่อยากได้รถคันนี้โทรมาเลยมาจองกันเลย อยู่ไม่นานหรอกของ rare ๆเพราะในตลาดเนี่ยมีไม่กี่คัน แล้วสภาพคันนี้ได้สีดำด้วย สีก็เป็นสีที่ไม่ได้เป็นสีที่เขาเรียกว่าอะไรสีด้อยนะครับ สีดำก็เป็นสีสีที่คนใช้งานกันทั่วไปอยู่แล้ว ราคาในอนาคตเนี่ยตกไหมผมบอกทุกคัน ผมบอกลูกค้าทุกคน ไม่มีการซื้อรถมือสองที่เป็นรถแมสเนี่ยไม่มีซื้อรถมือสองคันไหนแล้วราคาไม่ตก คันนี้นะครับผมมองว่ามันจะตกอีกไหมอนาคตคงตกไม่เยอะแล้ว เพราะว่ามันหายากมากๆ โอเค ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ฝากเรื่องรถคันนี้ไว้ด้วย และใครที่อยากจะขายรถนะครับผมเต็นท์รถคุณหญิงรับซื้อรถไม่จำกัดจำนวนแน่นอน แค่ติดต่อเรามาได้เลย โทรเข้ามาเบอร์ผมก็ได้ หรือว่าติดต่อช่องทางผ่านไลน์แอดมาก็ได้นะครับ ส่งรูปส่งตัวสำเนามาให้ ผมไปรับซื้อรถคุณถึงหน้าบ้านแน่นอนถ้าราคาได้กันเนาะโอเค ก็ฝากเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วจะเป็นรถอะไรเจ๋งๆ ต่อไปเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ